สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับ คนค้นพระนะครับ EP ที่161นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ300 บาททุกองค์นะครับ รายการละ300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 ครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ คนค้นพระนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์ขอรูปเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ รายการแรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่าเนื้อหานุ่มๆนะครับ มีมวลสารนะครับ300 บาทครับหมายเลข2ครับเป็น ขุนแผนลงกุหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ หลังยันคมชัดเหลือเกินครับ ขุนแผนลงกุหลวงปู่ทิมนะครับ หมายเลข3ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะครับ เหรียญหลวงพ่อพิงค์ปี20ครับ รุ่นทศบารมีครับต่อโค้ดนะครับ หมายเลข4ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับ ปี14ครับ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ภาพพอสวยนะครับ ปี14นะครับ2014ครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับ หมายเลข5ครับเป็นรูปหล่อ หลวงพ่อกันนะครับ อุตะกั่วนะครับอุตะกั่วหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับเนี่ยครับ เป็นเนื้อทองผสมครับ มียาขัดนะครับนี่ครับ ยาขัดแดงๆสภาพเดิมเลยนะครับ300 บาทนะครับ หมายเลข6ครับ เป็นเหรียญอวนะครับวัดสุทัศน์2483ครับเหรียญเก่านะครับ ห่วงเชื่อมครับ เป็นเหรียญเก่าห่วงเชื่อมนะครับเหรียญอวนะครับวัดสุทัศน์นะครับ2483นะครับ ต่อมาหมายเลข7นะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อมานะครับ สุโขทัยนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับนี่ครับ มีรอยตัดช่อแล้วแต่งตะไบด้านล่างนะครับ หลวงพ่อมาวัดป่ามะม่วงนะครับสุโขทัยนะครับ เป็นเกจิยุคเก่านะครับ ต่อไปหมายเลข8ครับเป็น สิงห์หล่อ หลวงพ่อเขียนนะครับเนื้อทองผสมนะครับ เนื้อทองผสมเก่านะครับนี่ครับมีคราบ อมเขียวอมแดงอมเหลืองครับโลหะเก่านะครับ ต่อมาหมายเลข9ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อรอดวัดบางน้ำวนนะครับเนี่ย ตะไบเก่าๆครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หล่อโบราณนะครับมีตะไบนะครับแต่งตะไบครับ หลวงพ่อรอดวัดบางน้ำวนนะครับ หมายเลข10นะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมหลวงพ่อแววนะครับ หลวงพ่อแววพิจิตรนะครับ หมายเลข11ครับเป็นพระปิดตา เนื้อทองผสมนะครับสายใต้นะครับ รอยตัดช่อและแต่งต่อไปด้านล่างนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ สายใต้นะครับมีดอกจันนะครับมีดอกจันเป็นดอกจันดอกจันนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมเลยครับหมายเลข12นะครับเป็น รูปหล่อนะครับหลวงพ่อปี้นะครับปี04นะครับ หลวงพ่อปี้ครับ หมายเลข13นะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อมุมนะครับเหรียญนักกล้ามหลวงพ่อมุมนะครับ วัดปราสาทยือนะครับ ปี17นะครับ เหรียญนักกล้ามหลวงพ่อมุมวัดปราสาทยือปี17นะครับ หมายเลข14นะครับเป็น ภูขาวนะครับ20นะครับเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับ20นะครับ หมายเลข15นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นจอบใหญ่ปี15นะครับหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินปี15นะครับ ภาพสวยนะครับ หมายเลข16นะครับเป็น พุดูนะครับ เป็นหลวงปู่ดูหลังยันดวงนะครับ ตัวสแกหลังยันดวงนะครับ17นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับ ตอกโคดเนี่ยมีตอกโคดครับหลวงพ่อเอียนะครับเป็นเหรียญมังกรหลวงพ่อเอียนะครับ เหรียญมังกรหลวงพ่อเอียนะครับ18เป็นเขี้ยวแกะนะครับเนี่ย เขี้ยวแกะมีจานนะครับ19เป็นพระปิตาเนื้อทองผสมนะครับสองหน้าครับ หล่อโบราณนะครับเนี่ยมีรอยประกบนะครับ มีรอยตัดช่อด้านล่างนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ20นะครับเป็นพระกิ่งนะครับ พระกิ่งอุดผงนะครับ เป็นพระกิ่งอุดผงนะครับ20นะครับ21นะครับเป็นหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะทองผสมนะครับ หล่อโบราณนะครับ ตัดช่อด้านล่างนะครับ22ก็เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนกันครับ หล่อโบราณแล้วมีรอยตัดช่อด้านล่างนะครับ23ครับเป็นพระปิตาสามหน้านะครับเนี่ย เนื้อทองผสมนะครับเนี่ยหล่อโบราณนะครับ ตัดช่อเรามีตะไบนะครับ พิมพ์สามหน้าสามเกลือนะครับ24ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับ2483นะครับ เป็นเข็มกัดนะครับเนี่ยเป็นเข็มกัดนะครับ หลวงพ่อเพชรนะครับ2483นะครับ ข้างเป็นรอยคล้ายรอยเลื่อยนะครับ25นะครับเป็น หลวงพ่อวัดเขาตะเภานะครับ ปี 2501นะครับ สภาพหิ้งนะครับ26นะครับเป็น พระผงน้ำมันนะครับหลวงพ่อกลวยหลังศิวลีนะครับ เป็นคะแนนนะครับเป็นพิมพ์คะแนนนะครับสมเด็จคะแนนผงน้ำมันนะครับหลังศิวลีพ่อกลวยนะครับ27ก็เป็นปกโพหลวงพ่อกลวยนะครับอันนี้ปี39นะครับ ปกโพหลวงพ่อกลวยปี39นะครับ28เป็นซุ้มระฆังหลวงพ่อกลวยนะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์ซุ้มระฆังนะครับเนี่ยมีมวลสารนะครับนี่ครับ มีฟ้า น้ำเงิน ดำๆนะครับ29เป็นหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นนะครับ วัดบางพระนะครับ หน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ30นะครับเป็นล็อกเก็ต หลวงพ่อเปิ่นนะครับ ล็อกเก็ตล้อมเพชรนะครับ เป็นเข็มกัดนะครับเป็นเข็มกัดนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยครับ0849037676นะครับ โทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ารับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่161นะครับ สำหรับวันนี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ